ผลงานเด่นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่อนพันธุ์ดีแก้โรคใบด่างมันสำปะหลัง ช่วงนี้โรคใบด่างมันสำปะหลังกำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก สำนักงานเกษตรอำเภอนิคมพัฒนา นำโดยนายธีระกิจเจริญเกษตรอำเภอนิคมพัฒนา และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนสำรวจแปลงมันสำปะหลังของเกษตรกรในพื้นที่ โดยได้ให้คำแนะนำแก่เกษตรกรถึงการดูแลต้นมันสำปะหลัง ควรใช้ท่อนพันธุ์ที่ดีและทราบแหล่งที่มาอย่างชัดเจน ไม่ใช้ท่อนพันธุ์จากแหล่งการแพร่ระบาดของโรค ถ้าเป็นไปได้ควรใช้ท่อนพันธุ์จากไร่ของตนเอง หากพบการระบาดควรทำลายต้นที่เป็นโรคทิ้งทันที หมั่นสำรวจแปลงปลูกดูแลใส่ปุ๋ยให้ดี จะสามารถต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลังได้ จากการลงพื้นที่สำรวจแปลงมันสำปะหลังของนายดิลก คชสาร เกษตรกรหมู่ ห้า ตำบลพนานิคม อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง พบว่าไม่พบโรคใบด่างมันสำปะหลัง นายดิลกกล่าวว่าตนได้ปลูกมันสำปะหลังมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ไม่พบโรคใบด่างมันสำปะหลังเลย เพราะตนใช้ท่อนพันธุ์จากการขยายเอง ไม่นำท่อนพันธุ์จากที่อื่นมาปลูก ดูแลใส่ปุ๋ยตั้งแต่ต้นมันเล็กๆ เพื่อให้ต้นงามจึงไม่เกิดโรค
ส่วนใหญ่ผมจะเอาพันธุ์ของผมเองมามาปลูกในแปลง ผมไม่ค่อยได้ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อพันธุ์ครับ ไม่กล้าซื้อกลัวจะซื้อมาแล้วจะเป็นโรคไงผมเลยเอาพันธุ์ในแปลงผมขยายขยายเองครับ ความเสียหายของโรคใบด่างครับ เกิดเป็นใบด่างแล้ว ไอ้มันจะไม่เจริญเติบโตเลยครับ จะแจ้อยู่งั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่มีผลผลิต ไม่เกิดผลผลิตเลย หลักๆ คือผมจะทำตอนปลูกทีแรกอ่ะ ให้ตอนตอนเล็กๆเลยอ่ะ ให้มันงามไว้ ถ้าถ้าปลูกแล้วมันขึ้นมาไม่งามอาจจะเกิดโรคพยายามเร่งต้นให้ให้ให้ใบงามไว้ก่อนครับ ต้นมันให้ท่อนมันมันพอมันแตกขึ้นมาสักสองสามใบรีบใส่ปุ๋ย รีบให้มันกินอาหาร มันจะได้ไม่เป็นโรคอะครับ